สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน เป็นธาตุลม ปัจจุบัน Temperance คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบร่มเย็น เป็นชาวราศีตุลที่มีหลักธรรมในการดำเนินชีวิต เห็นความสำคัญของความพอดีเป็นหลักไม่ว่าจะทำการสิ่งใดในการบริหารควบคุมจัดวาง หรือสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับของเหลว เช่นน้ำดื่ม เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ หรือน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน แชมพู และแอลกอฮอล์ชนิดน้ำ ใช้เพื่อกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ขอยกตัวอย่างพอสังเขปนะคะ เพื่อคุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกว่าของเหลวเป็นประมาณไหนบ้าง ในถ้วยตวงของ Temperance ใบเนี้ยเพราะต้องเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อการใช้งาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างมีมาตรฐาน กว่าจะสังเคราะห์ออกมาได้ดีแต่ละอย่างต้องใช้ความคิดใช้ความอดทนในการทดลอง และคอยพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้น และที่สำคัญก็คำนึงถึงอารมณ์และความรู้สึกของผู้บริโภค รวมทั้งเปิดช่องทางให้ผู้บริโภคได้ร่วมส่งความคิดเห็น น้อมรับคำติชมเพื่อนำมาพัฒนางานให้ทันเทรนด์โลกอยู่เสมอ จึงเป็นชาวราศีตุลที่มีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ บวกกับมีสติและเหตุผลรอบด้าน เพื่อกลั่นกรองหรือหลอมรวมให้เกิดผลิตภัณฑ์แบบใหม่ขึ้นเรื่อยๆเพื่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้และไม่ทำร้ายโลก แต่ต้องรักษาสมดุลของธรรมชาติได้ด้วยเช่นกันค่ะ สิ่งที่คาดหวัง The Moon คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่ง ให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบร่มเย็น เคล็ดลับต่างๆ ก็เป็นความลับทางการค้า เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อยู่แล้วค่ะ สิ่งที่สามารถเปิดเผยได้ก็เพียงวัตถุดิบ ส่วนประกอบเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ผสมกับรูปแบบภายนอกเพียงเท่านั้น ส่วนความเข้มข้นที่ล้ำลึก กลวิธีเทคนิคต่างๆ ที่จะทำให้เกิดความละมุนกลมกล่อม รสชาติดี สูตรใครก็ของคนนั้นแน่นอน หรือน้ำยาซักผ้าใช้ซักผ้าแล้วผ้าเก่าก็ยังคงมีสีสันเหมือนใหม่ ล้างออกง่ายไม่ต้องเปลืองน้ำเยอะ หรือน้ำยาถูพื้น ขจัดคราบบนพื้นผิวได้หมดจด ไม่ต้องออกแรงเยอะจนกล้ามขึ้น แถมสามารถสยบกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้เป็นอย่างดี โดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆ นำมาปรับใช้ให้เข้ากับสิ่งที่ชาวราศีตุลได้ทำอยู่ ซึ่งเน้นประโยชน์ ความสะดวก ความปลอดภัยเป็นหลัก ข้อควรระวังต่างๆ วัตถุประสงค์การใช้งานของสินค้าแต่ละรายการ ได้ถูกกำหนดอยู่ในกรอบหมดแล้ว เพราะชาวราศีตุลในแต่ละด้านมีความคำนึงถึงผลกระทบ ความปลอดภัยเป็นส่วนสำคัญค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดแปดดาบ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรมความสงบร่มเย็น ในการคิดค้นกว่าจะหาข้อสรุปเพื่อเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่ละผลิตภัณฑ์ของแต่ละชิ้นงานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนความฝันนะคะ ทุกช่วงเวลาทุกสถานการณ์ต้องทำภายใต้แรงกดดันและมีความอดทนสูง กว่าจะคลายแต่ละปมประเด็นได้ต้องใช้เวลาเป็นตัวช่วยค่ะและชาวราศีตุลในส่วนนี้ก็เข้าใจและยอมรับได้กับข้อจำกัด แม้จะเกิดความเครียดไปบ้าง แต่ก็มีวิธีคลายความเครียดเป็นอย่างดี เพราะคุณชาวราศีตุลมีธรรมะในหัวใจ จึงรอได้และเชื่อเรื่องเวลากับโอกาสที่เหมาะสม บวกกับหาเหตุผลไว้อย่างรอบด้าน ด้วยความระมัดระวังก่อนดำเนินการทำสิ่งใดเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด หรือช่องว่างในการถูกผู้อื่นกระทำให้เข้าใจผิด ชาวราศีตุลอุดเรียบร้อย รั้วรอบขอบชิด อนาคตอันใกล้ห้าถ้วย คนทำดีเพื่อสามเสาหลัก และประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่ง ให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบ ร่มเย็น นี่คือการเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริง ทำแต่งานแถมไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เท่าที่ควร ต้องคอยแก้ไขพัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอด เพื่อต้องการให้สิ่งที่ได้รับผิดชอบนั้น ค่อยๆเกิดความคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม สรุปแปดเหรียญ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่ง ให้เกิดความเป็นธรรม ความสงบ ร่มเย็น ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ จริงจัง มีความมุ่งมั่นมาก มีความอดทนสูงกับทุกเหรียญที่ถูกหล่อหลอม และแกะสลักลวดลายอย่างสวยงาม ผลิตภัณฑ์หรือผลงานแต่ละอย่าง ถึงแม้จะมีลวดลายไม่เหมือนกัน แต่ทุกเหรียญเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสามารถสร้างรายได้ในระยะยาวได้อย่างมหาศาล งานของคุณเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นตอน สิ่งที่ได้ทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยมาตลอดก็ประสบความสำเร็จในที่สุด ตอบโจทย์ผู้บริโภคเป็นที่เรียบร้อย รายได้จะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย และกำไรจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างมั่นคง เพราะคุณทำผลิตภัณฑ์หรือผลงานคุณภาพ ผลการตอบรับจะดีมาก แล้วสิ่งที่ชาวราศีตุลไม่เคยคิด ไม่เคยหวังว่าจะได้ ก็ได้เฉยเลย แปดเหรียญแปดอย่างไม่ซ้ำกัน เดือนกันยายนคุณก็โดดเด่น เรื่องงานเรื่องเงินเหมือนกันค่ะ เตรียมรับความโชคดีมีสุขได้เลยนะคะ ชาวราศีตุล คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ